แมวน้ำเต็มเลย มิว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 
มิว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 
มันไม่พร้อมกัน
อ่ะ
ไอ้มิวใหญ่ไม่พร้อมกัน
มิ
3 4
มิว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  ป่าเลย อ่ะผมมิวใหญ่นะครับ
มิวน้อย
นี่มิวน้อย
ทำอะไรแบบนี้ทำไมวะ
เปิดรายการเลย คลิปนี้ทำอะไรกัน
เล่น
เล่นแค่นั้น อ่ะก็จะมารีวิวกีฬาชนิดหนึ่งที่เหมาะกับเมืองไทยมากๆอ๋อเหรอ
ไม่ต้องพูดเยอะ Ice Skate จบคนเขาขี้เกียจฟัง
อ๋อโอเค อ่ะโอเค
มิวใหญ่ลำใหญ่อ่ะ
อ่ะก็จะมารีวิว SubZero Ice Skate ทั้ง3สาขานะครับ มีที่ไหนบ้าง
ที่ไหนบ้าง
แน่
ไม่รู้
อ่ะที่นี่ไหน
ไม่กำลังนา
แล้วก็จะมีของแครายเขาเรียกอะไรนะ
เอสพนาด
ใช่เอสนาดแครายแล้วก็ที่หนึ่งก็เอกมัยสุขุมวิท
เริ่มจากเมกาก่อน
เราเคยมาเล่นแล้วใช่ไหมที่นี่เป็นไง
ไม่เอาของวันนี้ก็ได้ ทำไม
ไม่พูดอดีตนะ
อ่ะ เดี๋ยวเดินเหมือนเดิมให้ดูเป็นเป็ด
เดี๋ยวลงไลน์กันแล้วให้สรุปกันอีกทีหนึ่ง อ้าวมานั่งแอบอยู่นี่นี่เอง
อะไร
ฮะ
ไม่ต้องมาแอปเลย ไม่ต้องมาแอปเลย อีถอยหลังว่ะ
ต้องถ่ายไง ไป
ดีมันก็หมุน
เล่นเสร็จแล้ว ก็เป็นกีฬาในร่มที่อุณหภูมิ 17 องศาแต่เหงื่อออก เป็นไงที่นี่น้ำแข็ง
ก็ดีไม่ค่อยลื่นมันก็
อ่ะดีเนาะ
smooth ดีค่ะ
ลื่นสิ <laughs> ไม่ลื่น
ไม่ใช่มันไม่ลื่นแบบ
หมายถึงว่า มัน
มันไม่แฉะอ่ะเออมันไม่แฉะ
ไม่เปียกมันไม่แฉะ มันไม่แฉะ ข้อดีของที่นี่ร้านอาหารในนี้ก็มีนะครับครั้งที่แล้วมาเนี่ยก็ลองกินอาหารที่นี่ไปก็อร่อยแต่ถ้าออกไปข้างนอกนี่ก็มีของกินให้เลือกอีกเพียบเสียอย่างเดียวที่นี่คือที่จอดรถหายากมาก
เพราะมันอยู่ในห้างไงเราก็ต้องไปแย่งชิงกับที่จอดห้าง
ใช่อยู่ในห้าง ใช่ก็ถ้าเกิดใครมาแล้วอยากจะเดินใกล้ก็พยายามจอดแถวแถว โรงหนังแถวบิ๊กซีอะครับจะขึ้นมาใกล้มาก
แต่มันไม่มีค่ะ
<laughs> แต่มันไม่มี <laughs> ที่จอดหายากก็แล้วแต่ดวงแล้วกัน ใครเลี้ยงกุมารก็ขอกุมารไว้
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs> สายมูด้วยไม่เป็นไรหรอกนะก็
ได้
สั้นๆแค่นี้แล้วเดี๋ยวข้างหน้าไปเจอกันอีก2ที่ครับ
วันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะคะเย้
วันนี้เราจะต้องแยกประสาทกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้อง
<laughs>
ถลายไปด้วยแล้วก็
เออ
ไม่เราต้องใช้ว่าเราต้องสเก็ตไปด้วย
แต่คนถ่ายคนถ่ายเขาแบบถอยหลังระวังเด็กข้างหลัง แก๊งเด็ก จึ๊บโอเครอดละ วันนี้เปลี่ยนที่มาเล่นที่ สุขุมวิทเอกมัยนั่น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  <laughs> แต่กล้องของคัดก่อนนะคะเจอปะ
skill นี้นี่
ไม่ใช่ตรงนี้มันแบบมันเปียกๆนิดนึงถ้าเห็น
เราสามารถเพิ่ม skill นี้เข้าไปใน LinkedIn ได้ไหมคะ ว่าเราสามารถสเก็ตไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วย
คือเราจะมาตรงนี้เพื่อถ่ายรูปนะคะ
5 4 3 2 action สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มิวน้อยพาเพื่อนมาด้วย
พบกับ อันนี้เป็นมิวพิเศษนะคะ
เย้ <laughs> มิวแขกรับเชิญของเรา
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทค่ะ
เย้ อยู่ที่ไหนดีวันนี้
เราก็ มาเล่น Ice Skate ที่ SubZero สาขาสุขุมวิทนะคะ
นี่ เขาบอกว่าให้เดินไปพูดไปแล้วเราก็
ใช่ skill ใหม่นะคะ
ค่อยๆเอาถอยสิถอย
สงสารที่สุดก็คือช่างภาพของเรา
ช้าจังเลย ระวังน้องข้างหลังด้วยนะคะ แต่ข้างหลังลื่นนะคะตรงนี้แบบว่า
เดี๋ยวอยู่ทางนี้แทน
มีน้ำอีกแล้ว ลานที่นี่มันจะกลมๆหน่อย
อันนี้เราอ๋อถ่ายข้างหลังเราก็ต้องทำท่าสวยๆ
ถ่ายข้างหลัง
เราจะไม่ล้มโชว์แล้วกันนะคะ
เปลี่ยนที่บ้างนะคะครั้งก่อนเราไปเมกะบางนามาแล้วเนาะ
ใช่
อุณหภูมิพอๆกันเหมือนเมื่อกี้เห็นบอกว่า17องศาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อารมณ์เหมือนไปญี่ปุ่นตอนนี้เลยนะ
นะมี backdrop ญี่ปุ่น
ใช่
ที่เมกะ backdrop เป็นอังกฤษใช่ไหมที่นี่เป็นแบบ
ค่ะ
ญี่ปุ่น
เสมือนว่าเราได้ไปเที่ยวในตัว
มีซากุระ
ก
มิวให็ญ่ยังไม่มาเข้ากล้องเพราะว่าเล่นอยู่
<laughs> ค่ะ เราจะสลับมี take turn กันถ่ายไหมคะ เพราะว่ามิวใหญ่คือตัวละครที่เล่นได้พริ้วที่สุดแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไร ถอยหลังมานานแล้ว ทุกครั้งจะมีคนปั้นหิมะเสมอ
ค่ะก็พอหอมปากหอมคอกับ
เดี๋ยว
session สเก็ตของเรานะคะ ก็ขอฝาก SubZero Ice Skate Club นะคะ มีด้วยกัน 3 สาขานะคะ ก็คือที่นี่เลยสาขา
เอ เอกมัย
สุขุมวิทเอกมัยแล้วก็
สุขุมวิท
ในกาบางนานะคะ แล้วก็สาขาเอสพลานาดแครายนะคะ
อืมใช่
ร้อนเมื่อไหร่ก็ไปเล่น
เดี๋ยว
Ice Skate เมื่อนั้น
ใช่
<laughs> ทำไมเราต้องมีท่า
เดี๋ยวส่ง นัดก่อน ขอบคุณที่มาจอยกับเรานะคะบ๊ายบาย
บาย <laughs>
ที่นี่เหมือนเขามาเร็วกลับเร็วกันนะ เนี่ยพอสักแบบเกือบเกือบทุ่มไม่ค่อยมีคนละร้านก็จะโล่ง
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แครายนะครับ วันนี้มาลุยเดี่ยวเพราะว่ามิ้วน้อยติดทำงานวันนี้มีไปเล่นดนตรีก็เลยต้องเตรียมงาน ผมก็เลยต้องมาคนเดียวนะครับ และขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาทำความสะอาดลานนะครับ เนี่ยคอยเขาจะเกลี่ยน้ำแข็ง เนี่ย ก็เกลี่ยน้ำแข็งให้เรียบ แล้วก็ ส่วนที่มันเปียกๆนะครับ ก็จะแห้งก็ใช้เวลาประมาณโดยประมาณ 30 นาทีนะครับ แล้วก็เขาจะเปิดให้เราลงลานต่อ ขออนุญาตไปเตรียมพร้อมก่อนแล้วกันนะครับ เล่นไปสักพักนะครับเหงื่อโซกเลยดู <laughs> ก็มาปิดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะไปเล่นต่อแล้วครับ สรุปว่าถ้าใครชอบกีฬาสเก็ตแล้วก็เล่นเพลินนะแค่วิ่งก็สนุกแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในอากาศที่เย็น ถ้าใครสนใจก็ไปได้ตาม SubZero สาขาต่างๆนะครับมีทั้งหมด3สาขาด้วยกันนะครับก็คือที่สาขาเมกะบางนาที่สาขาสุขุมวิทแล้วก็ที่สาขาแครายนะครับไปใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นละกันครับง่ายที่สุดละ เราไปเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ